วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเป็นบอดี้การ์ด1วันนั่นเองนะครับสวัสดีครับผม AutoPHG นั่นเองนะครับนะวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Silent Assassin นั่นเองนะครับนี่ชื่อนึงก็คือเป็นชื่อไทยนะครับฆาตกรเงียบสงัดนั่นเองนะครับนะดูเกมนี้เนี่ยจะให้เราแบบเจอเกมนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นแบบประมาณ3ทีมด้วยกันหนึ่งก็จะเป็นทีมแบบเหยื่อนั่นเองนะครับนะซึ่งเหยื่อเนี่ยต้อง ให้แบบระวังตัวไม่ให้ฆาตกรแบบมาฆ่าเรานั่นเองนะครับนะและอีกฝ่ายนึงก็คือฝ่ายยามแบบหรือแบบบอดี้การ์ดอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับนะจะเป็นฝ่ายที่แบบคอยแบบป้องกันเหยื่อจากฆาตกรไม่ให้ถูกฆ่านั่นเองนะครับนะและในขณะเดียวกันเราก็ต้องแบบตามหาฆาตกรด้วยนะครับและอีกฝ่ายสุดท้ายนั่นก็คือฝ่ายฆาตกรเนี่ยโดยฝ่ายนี้เนี่ยเราจะต้องแบบไปฆ่าเหยื่อที่แบบโชว์อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับนะไปตามหาเหยื่อแล้วก็ฆ่ามันภารกิจถึงจะสำเร็จนั่นเองนะครับนะแล้วก็ต้องระวังการ์ดด้วยนะครับนะแล้วการ์ดเพราะการ์ดจะตามล่าเราอะไรอย่างนี้นั่นเองนะบอดี้การ์ดอะไรเงี้ย นั่นเองนะครับ เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เฮ้ยพูดให้มันรู้เรื่องหน่อยคือผมไปซื้อไอดีเกม Blox Fruits มาแล้วโดนเกลียนอ้าวโดนโกงเหรอทางฉันขอแนะนำร้านนี้เลยนะร้าน Eater Store ร้านขายดีเกม Blox Fruits รับฟาร์มแมปอนิเมะต่างๆไม่ว่าจะเป็น All Star หรือ Blox Fruits ลิงก์อยู่ด้านล่างคำอธิบายเลยนะครับเฮ้ยเพื่อนมีเสื้อเทพๆอะไรมาแนะนำบ้างไหมเอาตรงนี้เลย AutoPHG Official Group เป็นกลุ่มที่ขายเสื้อนั่นเองนะมีเสื้อสวยๆเพียบเลยอย่าลืมมาเข้ากลุ่มด้วยแล้วกันนะครับนะ AutoPHG Official Group ถ้าใครเนี่ยอยากรู้จักตัวตนของผมมากขึ้นนะครับอย่าลืมไปกดติดตามสื่อทั้งหมดของผมด้วยละกันนะครับมีทั้ง Twiter IG TikTok หรือเพจ Facebook ของผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง description เลยนะครับอ๋ออีกอย่างอย่าลืมเข้าเซิร์ฟ Discord ของผมด้วยละกันนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเหมือนกันนะครับโอ้แมปที่ถูกเลือกเป็นแมปน่าจะเป็นแบบแนวแบบ หมู่บ้านนะเป็นแบบแนวแบบยังไงดีหมู่บ้านในแบบเชิงเขาอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับ โอเคปุ๊บคนนี้เป็นเหยื่อนะครับ ส่วนเราได้เป็นยามโอเคได้ตามหน้าที่แล้ว ได้ตามชื่อแล้วโอเคเราต้อง ตามหาเหยื่อไอ้คนไอ้ฆาตกรคนนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวเพลงดังไปไหมเนี่ย ว่าเพลงดังไปนิดนึงนะแป๊บนึงนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราตามเหยื่อไปได้ครับนะโอ้โหเดี๋ยวผมต้อง ตามเหยื่อไปเดี๋ยวผมต้องไปคุ้มครองเหยื่อนะเอ้ยเหี้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เปิดมาไม่ทันไรกูตายเลยท่านผู้ชมครับ ยอดจริงเลยนะครับนะเรามารอเกมต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ได้ก็ได้จบเกมไปแล้วโอ้โหแม่งตายห่าไปเลยเหลือแค่2คน โอ้ my god โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมใหม่เลยนะครับ โอเคแมปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแมปนี้ แต่แล้วนี่มันคนละเกมหมวดยินดีแพร่เชื้อ คุณเป็นผู้ชีวิตรอดอ๋อนี่มันโหมดซอมบี้นี่ท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวผมขอ skip ไปก่อนนะขอ skip หน่อยเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชมดูดิผมเจอมนุษย์ชิบะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดินไปอีก โหชิบหายผมเจอมนุษย์ฝาแฝดชิบะว่ะ เอาคนเกาหลีเฮ้ยญี่ปุ่นหรือเกาหลีอะช่างมันเถอะโหผมเจอมนุษย์แฝดชิบะ ตอนนี้เนี่ยเราได้มาเล่นเกมแล้วนั่นเองทำนะโอ้โหคนเกาหลีเต็มเลยนั่นเองนะไม่รู้ว่าจะคุยรู้เรื่องไหมมันก็ไม่น่าคุยรู้เรื่องอยู่แล้วแหละ นั่นเองนะ โอ้คนนี้ได้เป็นเหยื่อนะครับมนุษย์อะไรเนี่ยมนุษย์บล็อกอะไรวะเนี่ย ท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วนะครับผมนะนี่เลยนี่เลย ไปไปปกป้องเหยื่อนะครับท่านผู้ชม โอ้ยเหยื่ออยู่นั่น ปกป้องนะครับนะเพราะเราเป็นบริการนั่นเองทำนะแล้วไอ้ผู้หญิงคนนี้นะ เป็นฆาตกรอะไรเงี้ยเราต้องระวังหลังนะไอ้พุ่มไม้เนี่ยมันสามารถ เป็นที่ซ่อนของฆาตกรได้เฮ้ยอย่าเดินไปแถวนั้นอย่าเดินไปแถวนั้น ผมต้องตามไปนะครับนี่คือหน้าที่ของบริการ โอเคเขาจะเดินไปไหนเนี่ย แล้วนี่เป็นแมปอะไรวะเนี่ย ท่านผู้ชม นะโอ้แล้วมนุษย์ชิบะสองคน เอ้ยใครวะใครวะใครวะ เดี๋ยวผมปรับเป็น first person ก่อนแป๊บนึง เป็นแบบ FPS เลยเกม FPS โหแม่ง มีเพลงรูปปั้นเพนกวินด้วยโอ้ยมนุษย์ชิบะตามมาตามมา มนุษย์หมาชิบะ ต้องเดินตามเหยื่อไปนะครับโห แล้วเขาจะไปไหนเนี่ยแล้วฆาตกรซ่อนตัวที่ไหนวะ ตอนนี้ผมใช้ OBS แหลกมากเลยแล้วกูจะใช้ทำไมวะ ช่างแม่งเหอะ ว่าแบบไม่รู้เป็นไรนะ อ่ะท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวอันนี้อัดอยู่ป่าวะ อัดอยู่อัดอยู่ท่านผู้ชม มาตามเหยื่อไปตามเหยื่อไปเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เป็นที่ซ่อนของฆาตกรนะไอ้พวกแบบอะไรพวกเนี้ย เฮ้ยพุ่มไม้เนี่ยมันอันตรายนะ ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว ปั๊มกด first person แม่ง ยิงยิงยิงตายตายตาย สวยสวย แม่งซ้ำศพแม่ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สวยครับท่านผู้ชม แมปต่อไปกำลังจะเริ่มในอีกไม่กี่วินาทีนั่นเองนะครับโอเค แล้วนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อนี่น่าจะเป็นปุ่มเล่นเกม อีกเกมเล่นเกมอื่นๆของค่ายเกมนี้นั่นเองทำนะ แบบนี้เนี่ยผมเคย cast ไปแล้วนั่นเองนะแบบนี้เลย Energy Assault ผมก็แบบ น่าจะไม่ได้ทำต่อแล้วมั้ง หรือก็อาจจะมาทำต่อนั่นแหละแต่อีกนาน Epic Game ผมก็เคยเล่นไปแล้วในโนยาบ Channel อ่ะผมได้เป็นยามนะครับผมนะอันนี้น่าจะเป็นแบบ จำพวกประเภทแบบ ไงวะแบบอยู่ในเมืองอะไรเนี่ยซอกตึกเป็นแบบ โรงแรม แบบคอนโดอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับนะ อันนี้น่าจะแบบมันเป็นพื้นที่แคบหน่อยเราต้องเดินตามเหยื่อไปนะครับ โอเคครับผม เฮ้ยอย่าวิ่งไปคนเดียวดิ หัดอยู่กับยามบ้างเกาะกลุ่มกันไว้มันจะดีที่สุด นั่นคือมัน โอ้โห มันใช้ปืนซี่นะซี่อ่ะ โอ้ระเบิดถือไปตรงๆขนาดนั้นฮะ โอ้ต้องระวังไอ้คนผมฟ้าไว้ด้วยนะแล้วก็ใส่หมวกมงกุฎแจกฟรีของเราหูไอ้ระบบประเทศจีนนะครับ โอเค เฮ้ยเดินไปตรงๆขนาดนั้นไม่กลัวตายเหรอ ต้องระวังหลังด้วยเลยกันนะครับต้องระวัง เฮ้ยโหแม่ง เฮ้ยเดินกันเป็นกลุ่มได้ไหมวะเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยอุ้ยอันนี้มีทางลัดนะครับอันนี้ทางลัดได้ปะโอเคปกป้องเหยื่อไว้ครับปกป้องเหยื่อไว้ เฮ้ยมึงจะเดินไปไหนวะเนี่ยโห มึงเล่นเป็นไหมเนี่ย เชิญ อุ้ย โอเคครับโอเคนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยมึงจะเดินไปไหนเยอะแยะวะ เนาะแล้วก็ยุงแม่งมาบินตรงหน้าจอกูอีกนะแม่งเสียสมาธิ โอเค โหมึง <laughs> เล่นไม่ safe เลยอะโอ้โหนะครับผมนะก็ นี่ ฮะไหนเจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ แป๊บนะแป๊บนะ เชียยิงตายตายตายครับทำได้ตายตายตาย โดนเก่งแทงตายครับ รอบนี้เนี่ยเราก็ทำภารกิจสำเร็จลุล่วง ด้วยนะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นแบบแนวแบบยังไงดี เอา ง่ายคือเป็นแบบแนวแบบน่าจะเป็นทะเลทรายเขาอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับคุณเป็นเหยื่อโอ้ผมได้เป็นเหยื่อ อันนี้เป็นฆาตกรนะครับผมขอก่อกลุ่มรู้จักกันโอ้โหไอ้ นั่นออกอีกโอ้โห โอเคผมต้องอยู่กันเป็นกลุ่มในทำนะเฮ้ยมึงตามมาดิ ผมต้องอยู่ไกลๆพุ่มไว้นะครับ ผมอยู่เลิกอยู่ที่นี่แหละ เฮ้ยมึง กูมันมีคนปกป้องกูอยู่แค่เนี้ย นะครับผมนะผมเล่นแบบนี้เลยแบบเกาะกลุ่มแบบนี้เลย มึงอย่ายิงเล่นกันดิ แม่งก็รู้หรอกว่าเราอยู่ที่ไหน เฮ้ยมาแล้วมัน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 มาแล้วโอ้ มึงวิ่งเร็วจังวะฮัลโหล ยิงมันยิงมันเฮ้ยมึงเพิ่งมาเหรอวะ โอ้โห สุดยอดโอเคนะครับนะเดี๋ยวผมก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้เองนะครับนะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คอมเมนต์กดแชร์ให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาก่อนสวัสดีครับ โอ้แม่งโอ้ เฮ้ยฆาตกรได้หลบหนีไปแล้วโอเคบ๊ายบายครับ